นะ จาคานุสติคิดถึงทานที่เราทำแล้ว ด้วยความปลาบปลื้มใจนะ อย่างเราทำความดีนะสมมติเราไปปล่อยปลาหนึ่งตัวมีมีเงินเยอะ มีเงินนิดหน่อยซื้อปลาได้ตัวเดียวเอาไปปล่อยให้ชีวิตมัน เรานึกหมื่นครั้งนะก็เหมือนปล่อยหมื่นตัวนะ เพราะทุกครั้งที่เรานึกถึงความดีที่เราสร้างเนี่ย จิตมันจะขึ้นวิถีที่เป็นกุศลซ้ำอีกแล้ว ซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆนะนึกถึง ทานที่เราทำได้ดีเราให้ชีวิตทานปลาหนึ่งตัว เรานึกแล้วเราปลื้มใจเราก็นึกไป ในขณะนั้นจิตมีความสุขนะสมาธิมันจะเกิดขึ้น มันจะง่ายๆนะสมาธิอันเนี้ย คือจิตมันจะสงบ แล้วมันจะมีความสุข แต่สมาธิมีหลายแบบนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันเนี้ยเราอย่างน้อยเราได้สมาธิที่จิตใจสงบอยู่กับเนื้อกับตัวนะรู้สึกไป นะ